สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว power bank ของยี่ห้อ Remax นะครับผม ก็ต้องบอกว่าสภาพแบบนี้นี่คือสะบักสะบอมมากนะครับผม เพราะว่ามันอึดมาก ผมใช้มาประมาณ 2 ปีครึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับที่เขียนว่าพลังงานนิวเคลียร์ เอ้ยไม่ใช่ พลังงานรัสเซียเนี่ย ก็จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่าผมไปชาร์จตอนที่อยู่รัสเซียนะครับผม ดังนั้นไอ้พลังงานที่แบตที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ก็คือมาจากรัสเซียนะครับผม ก็เลยเขียนไปว่าพลังงานรัสเซียไป <laughs> ก็แค่เล่นมุกครับผมมาก็ไม่มีอะไรครับผม ก็ถ้าจะชาร์จอันนี้เพิ่มเติมนะครับผม ก็เป็นของ Type C นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย คือเขาไม่มีสายมาให้นะ จะมีแค่นี้ครับผม จะมีแค่ตัวเครื่องแค่นี้เลย ไม่มีพวกหัวหรือว่าไม่มีสายอย่างอื่นมาเพิ่มเติมเลยเนาะ ก็มีแค่นี้ครับผม ถ้าคุณจะใช้Type C ในการชาร์จเครื่องนี้เนี่ย ก็ต้องไปซื้อแยกต่างหากนะครับผม ก็มีสายพวกนี้เนี่ยก็สามารถเสียบไปได้โดยตรงเลยครับผม อันนี้ก็หัว iPhone เนาะนี่ก็หัว แล้วแต่หัวที่แบบเราจะไปใช้ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกดีครับผม ที่ผมชอบก็ว่ามันอึดมากแล้วครับผม 2 ปีครึ่งแล้วก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม ดูสภาพครับสะบักสะบอมเยินสุดๆ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับผม 2 ปีครึ่งละครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็อึดดีนะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้ดีเมลองหาซื้อดูนะครับผม หรือว่าลองที่ซื้อตามตะกร้านี้เลยก็ได้ครับผม จริงๆตอนนี้มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะมาก ใหม่กว่านี้เยอะเลยครับผม ก็ลองหาซื้อกันได้นะครับผม ครับ